พวงดวงมณี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่ลอย อาลัย เจ้าจากไป ดูหรือใจ ของแม่ น้อง ลูกจะร้องคราใด พี่ปวดใจ แทบจะคลั่ง กอดลูกไปสะอื้นไปถึงนาง ลูกก็ค้างพ่อก็ค้างกันสามคน กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้ อภัย แม่ นามน อยู่กับลูกถึง จะทุกข์ พี่จำทน ลูกหนึ่งคน เจ้ายังพ้นหนี จากเลย อุ้มลูกตามเมีย <laughs> หนึ่งข้าวเหนียว สิกลับไปสิไปเมืองไทยหนึ่งข้าวเหนียวไว้ให้พ่อน้องหนูนากับหนูนา มื้อนี้แหละ จักหน่อยก็ไปแล้วข่อยสิลงคลิปให้แฟนคลับทาง YouTube เบิ่งก่อนเด้อ อยากติดตามข่อย ช่วงที่ข่อยกลับบ้านกลับไปเบิ่งในเฟซเด้อเพราะว่าข่อยข่อยไปอยู่บ้านนอกข่อยดาวข่อยไปอยู่เมืองนอกข่อยจะไปเมืองนอก <laughs> ข่อยไปข่อยดาวน์โหลดบ่ได้เด้เมืองนอกทางพุ่นอินเทอร์เน็ตมันช้าเข้าใจนะพะยะค่ะหม่อมฉันจะดาวน์โหลดทาง YouTube ให้พวกคุณคุณดูไม่ได้ถ้าพวกคุณคุณอยากดูคลิปข่อยคิดฮอดข่อยพวกเจ้าก็ไปเบิ่งในเฟซข่อยได้เด้อแต่ YouTube ข่อยสิลงจากบุกก่อนก่อนผู้ใดแหละไม่ว่าจะเป็นคลิปกินคลิปหยังข่อยสิลงฟาดลง YouTube ไปเสียก่อนนะคะเนาะ ลงตัวเองซอยบ่ได้อันนี้ก็ได้ <laughs> คนเฮาคิดหยังมากมายพี่น้อง กินขี้ปี้นอนจักสิข่อยก็เบื่อกันที่ข่อยสิหยังพวกเจ้าเบิ่งหูบ่โอ้ยเฮ็ดเอาความเจ้าเป็นอันนี้บ่ลดยุ่งยากคือสิตายนี่จะเฮ็ดอีหยัง ก็ไปไทยอาทิตย์นึงไป ธุระไปหาอีแม่อันดับแรกแล้วก็ไปเฮ็ดธุระเจ้าของธุรกิจของตัวเองนึ่งข้าวให้ผัวก่อนรายงานตัวไปแล้วจ้า ไปมื้อนี้แหละ จุบๆจับๆจุบๆ